ไปดูคลิปนะคะเป็นคลิปจากประเทศจีนเนาะเขาดื่มดูดเนี่ยดูดชานมไข่มุกอยู่ๆก็ล้มลงไปเลยแบบแบบไม่เหมือนแบบไม่มีเรี่ยวแรงเลยล้มลงไปกลางห้างเลยก็มีคนเข้ามาช่วยนะคะเขาบอกว่าอันเนี้ยอันนี้มันคือการการสำลักค่ะเอ่อการที่กินชานมไข่มุกเนี่ยกินได้นะเขาบอกว่าชานมใช้หลอดดูดได้ส่วนไข่มุกที่อยู่ในชานมควรใช้ช้อนตักชวนใช้ช้อนตักกินแล้วก็เคี้ยวก่อนกลืนเหตุผลก็คือว่าไอ้ไอ้ไอ้ไข่มุกเนี่ยมันเหนียวเหนียวลื่นๆนะคะทุกคนพอดูดชึบขึ้นไปเขาบอกพลังมันเยอะนะพอมันเข้ามาในคอเนี่ยคอกับหลอดลมมันอยู่ใกล้กันบางทีมันไม่เอ่อคอกับหลอดอาหารเนี่ยมันอยู่ใกล้กันเนาะหลอดลมกับหลอดอาหารเนี่ยมันอยู่ใกล้กันดูดชึบขึ้นมาอย่างแรงเนี่ยบางทีมันไม่มันไม่ลงหลอดอาหารไงทุกคนเนาะมันไปอุดที่หลอดลมนั่นแหละถ้าแก้ไขไม่ทันก็โอกาสที่จะเสียชีวิตมีสูงมากนะคะเขาบอกว่าหากสำลักนะคะให้ไอออกมาแรงๆให้ไออะไรประมาณนี้ออกมาแรงๆถ้าทำไม่ได้ให้คนข้างหลังโอบจากด้านหลังกดหน้าท้องหรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Heimlich Maneuver นะคะ Heimlich Maneuver นะคะให้ทำห้าครั้ง